วันนี้ช่องสาธุ Channel ก็มาอยู่ที่วัด นาคราช อยู่แถวท่าม่วง บริเวณวัดก็สวยงาม ไม่มีงานก็จะเงียบ มีรูปบาท ส่วนนี้ก็เป็นโบสถ์ สีทอง สวยมาก รอบๆก็มีรูปปั้นพระ รูปพระพุทธรูป ก็มีกำลังสร้างพระพุทธรูป พระท่ากระดานองค์ใหญ่ หน้าตัก10 เมตร สูง16 เมตร ส่วนอีกด้านนึงก็เป็นโบสถ์สีทอง สวยมาก มีเป็นรูปพญานาค โบสถ์สีทอง แล้วก็มีดอกไม้ต้นไม้หอมมากเพื่อนๆ นี่ก็เป็นโบสถ์สวย เพื่อนๆจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะ อยู่ท่าม่วง ข้างๆวัดอีกด้านหนึ่งก็เป็นอุทยานนาคราช ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มีต้นไม้สวย บรรยากาศดีมากเลย ลมพัดสบาย น้ำใส ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ มาได้ไม่ยาก มีหลวงพ่อวัดท่ากระดานองค์ใหญ่ที่สุด ในโลก ปรารถนาอะไรก็ได้อย่างใจนึก ก็เพื่อนๆก็ อยากจะมาเที่ยว วัด นาคราช ก็เดินทางมาได้เลย อันนี้ก็เป็นต้นสาระ ก็มีรูปพญานาค เจ็ดเศียร อยู่หน้าโบสถ์ ก็วันนี้ก็คงจะฝากวัดอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ใครจะมาเที่ยวก็ได้เลยนะคะ มาไม่ยาก ก็วันนี้ก็ขอจบคลิป เอาไว้แค่นี้นะ ฝากช่องสาธุ Channel เอาไว้แค่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ